ว่าวันนี้คุณจะมีโชคลาภนะคะหรือเปล่านะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวนะคะสแบบส่วนตัวก็ทักดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะมีแบบแชทแบบคอลและแบบแรนดอมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณมีโชคหรือเปล่านะคะ หนึ่ง สอง สาม เลือกเอ่อการ์ดไพ่ได้เลยนะ เอาใบแรกนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆคุณก็พอมีอยู่บ้างนะคะ แต่วันนี้คุณอาจจะต้องระวังอารมณ์ของตัวเองบ้างนะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆ หรือว่าถ้าคุณมั่นใจเลขไหนนะคะ ให้คุณซื้อเลขนั้นนะคะ ไม่ต้องไปตามใคร ฟันโชะไปเลยนะคะ เลขเดียว เลขเด็ด เลขที่คุณมีความตั้งใจจะซื้อ แต่ก็อย่าเล่นเยอะนะ เพราะว่ามันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็วันนี้ห้ามใจร้อนเด็ดขาด เพราะมันจะเป็นการขัดโชคขัดลาภของคุณนะ เลขนำโชคของคุณคือเลขห้าสิบห้านะคะ สีนำโชควันนี้ควรจะเป็นสีม่วงหรือสีแดงนะคะ อ่ะ ต่อที่กองที่สองนะคะ ถามว่าวันนี้คุณมีโชคไหม เราว่าคุณเองเนี่ยก็มีโชคอยู่นะ มีโชคมาจากอะไร บางคนไปทำบุญ ไปทำทาน ไปทำสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะไปเสี่ยงเซียมซี หรือไปได้เลขมา หรืออาจจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรบางอย่างเนาะ ก็ ก็ถือว่าคุณ คุณมีดวงนะวันนี้ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่มันดูเหมือนสว่างสดใส ลองซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ก็ดีนะคะ เอ่อ เลขนำโชคของคุณอาจจะเป็นเลข อืม แปดสิบเก้า นะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าก่อนจะ ก่อนจะเสี่ยง เสี่ยงเลข เสี่ยงโชคเนี่ย คุณ คุณลองไปทำบุญนะคะ ถวายดอกบัวนะคะ ถวายสังฆทานเนาะ พร้อมกับดอกบัวด้วยนะคะ อาจจะทำให้ดวงคุณยิ่งปังนะคะ เอ่อ เลขนำโชคคือ แปดสิบเก้า เนาะ ที่เราบอก สีนำโชคก็อาจจะเป็นสีฟ้า สีขาว สีเขียวนะคะ สีส้มนะคะ อาจจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ อ่า ส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ถามว่าคุณมีโชคไหม อาจจะมีคนนำโชคมาให้คุณเนาะ ทำให้คุณแบบอาจจะถูกแบบฟุกๆ หรือได้เลขมาอย่างฟุกๆ หรือมีคนนะคะ แบ่งปันเลขให้คุณเนาะ คุณก็มีโอกาสสู่ค่ะ เหมือนแบบจะส้มหล่น หรืออาจจะฟุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ เพราะมันเกิดขึ้นได้เนาะ เพราะเหมือนแบบคุณ คุณเหมือนแบบอยู่ๆก็ ก็ ก็ดวงดี ดวงเด่น อาจจะแบบเดินไปเจอลอตเตอรี่สักใบนะคะ แล้วก็แบบอ่ะถูกใจก็เลยซื้อ ไม่ได้เดินไปเจอลอตเตอรี่ที่ร่วงนะ หมายถึงว่าไปเจอแผงลอตเตอรี่ แล้วคุณรู้สึกว่าเอออยากซื้อเลขนี้นะคะ ก็ซื้อได้เลย เลขนำโชคของคุณนะคะ เป็น หกศูนย์ นะคะ เอ่อ สีนะคะ จะเป็นสีส้ม สีขาว สีแดงนะคะ สีน้ำตาลก็พอได้อยู่นะ แต่ถ้าวันนี้คุณ เอ่อ กินส้ม หรือกินน้ำส้มนะคะ หรือกินอะไรที่มันเป็นสีส้มๆอ่ะ มันจะยิ่งเสริมดวงคุณนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ